คำถามวิเคราะห์การฟัง Active Listening ข้อที่สาม
เอ่อสอบถามหน่อยครับบังเอิญว่าผมอ่ะเคยมีแก้วเก็บความเย็น นะฮะรุ่นหนึ่งนะครับแต่จำไม่ได้ละว่าเป็นแบรนด์อะไรนะครับตอนซื้อมาครับทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเก็บความเย็นอ่ะได้นาน นะครับแต่พอแต่พอใช้จริงๆอ่ะใส่น้ำแข็งแล้วมันมันอยู่ไม่ถึงชั่วโมงเลย น้ำแข็งก็ละลายหมดละก็เลยไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ตรงพื้นผิวเนี่ยมันก็เหมือนมีไอ้น้ำเกาะนะ อันเนี้ยมันถือว่า เอ่อยังปกติอยู่ไหมนะครับหรือเราจะต้องทำ ยังไงไหมกับสินค้าตัวนี้ นะฮะ ทีนี้อ่ะพี่อยากจะลองหาสินค้าใหม่นะครับที่มันดีกว่าเดิมนะครับแต่ เอ่อให้เป็นเป็นแบบสเตนเลสหรือเป็นแบบที่ใช้แล้วมันไม่มีกลิ่นของน้ำอ่ะเวลาเรา กินกาแฟหรือมีกลิ่นอื่นๆที่อยู่ในน้ำนะฮะตอนนี้ก็คือได้ยินมาว่ามีรูปแบบใหม่ในการเคลือบก็คือเป็นเคลือบแบบเซรามิกใช่ไหม นะครับ พอจะแนะนำสินค้านะครับดีๆนะครับที่ สามารถเก็บอุณหภูมิได้นานนะฮะแล้วก็ราคาที่มันไม่แรงมากนะครับ พี่อยากก็ได้ใช้แบบใช้สินค้าแบบนานๆนะไม่อยากต้องมาคอยเปลี่ยนสินค้าบ่อยๆอะไรขนาดนั้น